อุ้ยล่วงอ่ะ กูไม่ใช่ณเดชน์คิดทำไม
มึงคิดว่ามึงใหญ่นักเหรอ มึงใหญ่นักใช่ไหม กูไม่เล็กนะเว้ย กูไม่เล็กนะเว้ย
อย่าโอ้ยจุก
วิชาตัวบอลมันทำง่ายๆมันต้องแบบนี้ครับนี่
เนี่ยแบบไหนแบบนี้เหรอ
หรือแบบนี้
อะไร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 
ตัวเองง้อเขาหน่อยดีงั้นนะนะ นมแหลมเชีย
มึงอะไรของมึงไอ้สัส
อ่ะกูไม่รู้
บึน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 การเป็นแมวที่ดีมันต้องกระโดดสูงๆครับ นี่อีกแบบนึงครับทำหน้ารอไว้แล้วก็
ตบมันสิซา อ๋อใครเตะกูไอ้สัตว์แดงแม่งไอ้เหี้ย
<laughs> เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเขาไม่ได้ทำไฟดับนะพอดีประหยัดไฟปิดสวิตช์หมดเลย
เจ้าข้าผู้ข้าเจ้าต้องตายข้าคือเจไดย่าชงเชงชงเชงแล้วมึงเป็นเจอะไรกินเจเหรอพ่อมึงเหรอตบกูทำไมไอ้
พักหาสักหนึ่งวินะครับนะเรามีคลิปอีกมากมายสำหรับผมนะครับอ่ะไปชมกันเลยครับ
เฮ้ยนี่มัน ยู เอฟ โอ ใช่ไหมเนี่ยอือหือบินได้ด้วยมึงยังไงมึงยังไงมึงจะมายังไงมึงมากูตดเอาเด็กไอ้สัส
มันหล่อเหลือเกิน สุดยอด มันมีจริงมันมีจริง มันมีจริงมันมีจริง มันมีจริง มันมีจริง ไปเลย มิสเตอร์ฮัลโหลมาไปเลยไปใกล้ๆกูเลย ไปยังอ่ะ มันมีจริง มันมีจริงจริงมิสเตอร์ฮัลโหล guys
เฮ้ยสวัสดีนาย
สวัสดีค่ะ
สวยนะขอจีบได้ป่ะ
ไม่เอาค่ะมีแฟนแล้ว
เดี๋ยวนายขอจับนมหน่อยนิดนึงนะนี่นี่นี่
ไม่เอาของเขางกให้แฟนดูดนี่
โอ้ย ตีกูมาเนี่ย
นี่เนี่ย
อ้าโอ้ยอุ้ย
นี่ทะลึ่ง
เฮ้ยนี่มันอะไร เฮ้ยนี่มันอะไร
นี่คุณจะถ่ายคลิปวิดีโอทำไมผมเข้าน้ำอยู่นะ มีมารยาทหน่อย เฮ้ตายจริงเดี๋ยวซ้ำสักหนึ่งคืนเลยเดี๋ยวเถอะไม่ได้ไม่ได้
หายใจไม่ออก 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 เออ
พี่งับ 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 หนูมันเงี้ยว หนูมันเงี้ยว มอย จม จมแล้วจม จม คำทำเหี้ยอะไรสัตว์
เป็นไงเป็นไงเจ๋งกว่าปีเตอร์พาร์เกอร์อีกเป็นไงปีเตอร์พาร์เกอร์ชิดซ้ายไปเลยฮ่าฮ่าเดี๋ยวกูเข้าไปบ้านไอ้สัตว์
เฮ้ยตัวเองดูนั่นดิ อุ้ยสุดยอดเลยอะ เออว่าเธอว่าแต่เธอเป็นใครอะ อ้าวเฮีย
ที่รักครับ
อะไรเอ้ยกูเป็นที่รักมึงตอนไหนเนี่ยมึงมาจุบกูทำไมเนี่ย
จุ๊บ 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 จุ๊บ
มึงไม่ถามเรื่องสุขภาพกูสักคำเลยเฮ้ย
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ
ถามหน่อยเหอะ ไอสัตว์อ่างน้ำไอสัตว์ไอสัตว์อ่างน้ำโอ้โหโอ้โห เย็นแค่ ตุ่มโอ้ยจุก ไม่ได้ไม่ได้ เอาอีกเอาอีกตุ่ม โอ้ยคางกูเจ็บเลยไม่ได้กูสนุกไอ้สักกูมัน <laughs> มันกว่าติ้งเบลอีกอี โอ้กูกอดได้แล้วเย่ตุ่ม <laughs> สนุกใช่ไหมเลย เย่ guys
โอ้โอ้โอ้ตกปิดท่า
ย่าตุ่ม
เฮ้ยนี่มันอะไรหนีว่านี่คือ Angry Bird ทำไมสีเหมือนกันแนวตัวแดงอยู่ไหนแนวตัวดำไปไหนตัวฟ้าไปไหนตัวเหลืองไปไหนแนวไอ้ขาวกูไปไหนอะเฮ้ยไอ้ขาวเขางอนแล้วนะ
คุณเอาไม่เชื่อสายตาของผมก็ได้นะผมเห็นจริงๆนะมันมีจริงมิสเตอร์ฮัลโหลมันมีจริงๆมันมีตัวตนมันมีจริงๆนะฉันเห็นอยู่กับตาคุณเชื่อไหม คุณเชื่อเปล่า
ถ้าชอบโปรดกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับขอขอบคุณครับ ตอนนี้ลีก็ลื่นครับอยากเล่นสงกรานต์ก็ไม่บอกแหมสไลเดอร์มันเลยมึง นะโอเคแล้วก็สำรวจแถวๆนี้ไปก่อนนะครับ เอ้ย ทำไมกูไม่ได้ นี่มัน ม้าดินมังกร ม้าดินมังกร มีด้วยเหรอ อะไรเนี่ย